เลยครับหยิบผ้าเลยครับหยิบเลยครับ คู่บ่าวสาวรับพานครับ
เอากราบหนึ่งครั้งครับ โอเค ชุดต่อไป ชุดต่อไป ในช่วงนี้ครับ
หมดยังนะครับ
ชุดต่อไป
เจได้พ่อกับเจอีก 4-5 คน
จดไว้ก่อนไม่พอเดี๋ยวจดไว้ก่อน เดี๋ยวส่งไปถึงที่
คู่กันเลยครับ
อ้าว
คงเป็นสองท่านสุดท้ายทั้งหมดแล้วหมดยัง
เดี๋ยวดูก่อน
หมดแล้วน่าจะหมดแล้ว
คู่บ่าวสาวกราบหนึ่งครั้งครับกราบหนึ่งครั้งครับ
กราบหนึ่งครั้งครับ
ส่งพานครับส่งพานครับ
รับพานครับรับพานนะครับ ใจเย็นๆครับไม่เป็นไร
อ้าว รับผ้าครับ
หยิบผ้าแล้วไหว้ครับหยิบผ้าแล้วไหว้ครับหยิบคนละผืนครับ
อ้าว
แล้วก็ส่งพานให้คู่บ่าวสาวครับ
ส่งพานให้คู่บ่าวสาวครับญาติผู้ใหญ่ครับ อ้าวคู่บ่าวสาวกราบอีกหนึ่งครั้งลูก
คู่บ่าวสาว ครับผม น่าจะหมดไหม
หมดยังครับ
หมดยังจะชาติหมดยัง น่าจะหมด